ไหมฉะนั้นอีกหนึ่งเทคนิคที่คุณจะต้องมีติดตัวคือวิชา sourcing วิชา trading วิชาจัดซื้อ ซึ่งวิชานี้เนี่ยเซนสอนมาในคลาสของส่งออกมือใหม่ เรียนส่งออกเรียนเป็น marketing เรียนเป็นเซลล์ทำไมต้องเรียนวิชาจัดซื้อด้วยครับคุณเซนก็ถ้าเจอเคสอย่างนี้เนี่ยคุณจะไปหา vendor ผู้ผลิตที่ไหน ใช่ป่ะแต่บอกแล้ว แฟนคลับเอ่ยลูกศิษย์เซนทุกคนอะโชคดีที่เซนเป็นจัดซื้อห้างมาก่อน ฉะนั้นในคลาสส่งออกมือใหม่เซนรวบรวมแหล่งผลิตสินค้าไทย อาหารเครื่องดื่มนะ บางคนบอกเสื้อผ้ารองเท้าไหมเซนซื้อแต่อาหารและเครื่องดื่มต้องบอกอย่างนี้ <laughs> ขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณขวดปลายหนาขอบคุณไอศครีมขอบคุณฟุตบอลขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้าน่ารักมากขอบคุณเจ้าคุณหญิงขอบคุณเจ้านะคะเนาะ มันง่ายมันง่ายนะคะฉะนั้นผมว่า บางคนที่ส่งออกเป็นอยู่แล้วเยี่ยมนะคะคุณแต่บางครั้งคุณไม่รู้วิชา trading คุณไม่รู้วิชาจัดซื้อจัดหาจัดจ้างเซน